สวัสดีค่ะทุกคนน้ำผึ้งฟอร์ดนะคะ วันนี้ก็จะมีข่าวสารดีๆนะคะ มาแจ้งให้ลูกค้าทราบกันนะคะ ในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้นะคะ ที่ศูนย์ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ จะจัดงาน Ford Ranger Day นะคะ น้ำผึ้งเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีการทดลองขับตัว SLT ตัว Wildtrak ตัว Raptor และตัว Everest นะคะ ลูกค้าคนไหนทดลองขับเนี่ยก็จะรับร่มฟอร์ดฟรีไปเลยนะคะ 1 คันค่ะ ส่วนใครนะคะที่จองรถในวันเสาร์นี้นะคะ ก็จะรับเป็นกระเป๋า Be My Guide Ford นะคะ ไปอีก 1 ใบค่ะ แล้วก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มนะคะ บริการลูกค้าฟรีตลอดทั้งงานเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนเนี่ยสนใจที่จะมางานนะคะ สามารถสอบถามพึ่งได้นะคะ ทางไลน์ข้างล่างเลยนะคะ หรือโทรที่ 0983271592 ได้นะคะ หรือ inbox หาพึ่งได้ทางน้ำผึ้งฟอร์ดทางเพจได้เลยค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคนใครอยากมานะคะ สอบถามได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ